มื้อนี้มีเมนูหยังแหน่ครับ เมนูปิ้งหยังแหน่ครับมื้อนี้
มื้อนี้บ่จ้า
ปิ้งปลาหยังครับ
ปิ้งปลาตะเพียนหางแดงจ้ะ ปิ้งปลาหางแดง
อ๋อ
จ้า ปลาหางแดง
ปลาหยังอีกครับ มีหยังอีกนะครับ
อันนี้ก็
ก้อยหอย
ก้อยหอย หอยทรายบ่ครับ
แม่น หอยทรายจ้า
อันนี้ปลาหยังครับ
อันนี้ปลาย่อนจ้ะ ปลาย่อน ปลาหนัง ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
อร่อยค่ะ
ครับผม นี่อิหยังครับนี่
อันนี้ก้อยปลาค่ะ
ก้อยปลา
ก้อยปลาขาว
ก้อยปลาขาว ปลา
จ้า
น้ำลายแตกพี่น้อง ผู้ใดน้ำลายแตกกับเมือง
อันนี้ก้อยหอยทราย ก้อยหอยทราย
ก้อยหอยทราย คือมันสิอยู่ในทราย
อยู่ในทรายค่ะ ไปงมอยู่นำแม่น้ำมูลจ้ะ
โอ้ย สุดยอด สุดยอด อันนี้แหละครับ แจ่ว แจ่ว แจ่วยังไงครับ
อันนี้ตำแจ่วบ้านเฮาจ้ะ ตำพริกสด
บักพริกสดครับ
จ้า
เออ
อันนี้ก็แกงขี้เหล็กค่ะ
เออ
แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
คนนำเสนอคือนำเสนอ
เออ ของแท้ ของแท้ครับ
มืออาชีพ มืออาชีพ
แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้
เออ ของแท้ครับ นี่ตำบักถั่วพร้อมครับ
อาจารย์เอาถ้วยหน่อยขึ้นก่อน
เออ แกงหน่อไม้ก็มีครับ หน่อไม้ป่าบ้านเฮา เออ กินข้าวป่า
ของแท้ ปิ้งปลากับตำบักถั่วเนาะ
ครับ นี่ ใส่ผ้าใส่ขันโตกแบบแซ่บ
เอายก
แซ่บ แซ่บ แล้วบัดนี้แซ่บ
ยกเลย
โอ้ย นี่ครับแม่ครัวเฮา ของแท้ได้ดิ
คนยกคืองามแต่บัดไปด้วย
คนใดงาม คนนั้นหรือคนนี้
เดี๋ยวครับ พอดีครับ พี่น้องจากร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดครับ พี่น้องจากร้อยเอ็ดครับ มายามศรีสะเกษครับ นะครับ อาหารเผ่าลาวครับวันนี้ อาหารเผ่าลาวนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง
บ้านหลานชาย
เออ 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 โฮมมาพอดีครับ ดี เออ
มาจากบ้านโคกหนองบัว
ก็มาจากร้อยเอ็ดบ่ครับ ก็
มีสามผ้า มีสี่ผ้าเด้อ มีอยู่สี่ผ้า
พอดี
ผ้าละสามสี่คนกับพ่อ
เออ
กินแบบจน
นี่ครับ เมนูปลาครับ เมนูปลา อาหารป่าคือ กับข้าวแต่ละอย่างนี่ เอามาจากนี่ครับ เนี่ย แม่เตี้ยเฮาสุดยอด ของแท้
สาวเผ่าลาว
ผู้สาวเผ่าลาวเลยครับนี่ <laughs> ผู้สาวเผ่าลาวเด้อนี่ เออ ลาวกันทรม เออ ลาวศรีสะเกษกับลาวร้อยเอ็ด
ลาวร้อยเอ็ด
ลาวร้อยเอ็ดพ้อกัน
สำเนียงคือกัน
สำเนียงคือกันนะ ลาว เออ เออ
กินข้าวนำกันแซ่บๆ
กินข้าว
เด้อ เอฟซีทุกคนที่น่ารัก
ค่ะ
มากินข้าวอยู่บ้าน
ค่ะ
น้องมัน
ค่ะ
แม่ก็ได้ลูกเขยศรีสะเกษ
ค่ะ อยู่อำเภอใดนะครับเนาะ
คืออุทุมพร
อุทุมพรเนาะ โอ้ <laughs> ศรีสะเกษครับ
แต่กินปลา ปูมีแต่ปลาโตใหญ่ๆ มากินนำกัน เอฟซีทั้งหลาย
ครับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับ กินข้าวป่าครับ กินข้าวป่า กินปิ้งปลามูลครับ ปลาสดๆ ร้อนๆ นี่ครับ นี่บรรยากาศครับ ริมมูลครับ โอ้ย มีบรรยากาศ ปิ้งปลาครับ สุดยอดครับ ปลาแซ่บๆ นะครับเด้อ ปลาหางแดงครับ <laughs> ของแท้แกงหน่อไม้ครับ สุดยอด สุดยอด <laughs> ยับๆ เอาเด้อครับ <laughs> เออ นี่ข้าวเหนียวต้องใส่กระติบปั้นมาครับแบบนี้ ของแท้ นี่ครับพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าวด้วยกันนี่ <laughs> โอ้ มันขี่เรือฟินนะครับ ตาฝุ่นนะครับ เดี๋ยวมันก็เรือเลยครับนี่ ของแท้
ปิ้งปลาแม่น้ำมูลนี่แซ่บบ่
เออ <laughs> เก่าๆ เลยครับ ทีมแม่ครัวเฮาของแท้เลยครับนี่ <laughs> เออ โอเคครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง กินข้าวป่าด้วยกันครับ